สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า พิเศษสำหรับในคลิปวันนี้ก็คือผมไปถอยเจ้าตัวไมค์ DJI มานะครับ เป็นตัว ไมค์ 2 นะครับ ก็ตัวนี้ก็ประสิทธิภาพในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่อยู่ทางด้านหลังของสถานีรถไฟ นะครับ หนองโดนนะครับ ตรงนี้แล้วก็ภารกิจในเช้าวันนี้นะครับ ผมก็จะลองมาทำคอนเทนต์กับตลาดตรงตลาด ตรงนี้จะอยู่ด้านหลังของสถานีรถไฟหนองโดนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนเช้าวันนี้มีร้านโจ๊กร้านนี้นะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปทานดูนะครับ แต่ผมเคยมาทานแล้วล่ะ เคยทำเป็นคอนเทนต์นานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่องเก่าที่ผมเคยทำไปนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ร้านนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็จะเดินพาเพื่อนๆนะครับ ไป ในส่วนของตลาดนะครับ ตลาดทางด้านนี้ แล้วก็จะไปทดสอบว่าถ้ามันมีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายขนาดนั้นน่ะก็คือเรา ตัวไมค์ของผมเนี่ยมันสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่าตัวที่ผมเคยใช้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็มันจะมีตัวไมค์เป็น 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว receiver 1 ตัว ซึ่งติดอยู่กับตัวกล้องของผมตอนนี้นะครับ ก็คุณภาพของเสียงเนี่ย เพื่อนๆฟังแล้วก็น่าจะโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูร้านโจ๊กกันดีกว่านะครับ โอ้มือไวมากเลยนะ <laughs> มองไม่ทันเลย <laughs> มองไม่ทันเลย นี่สงกรานต์หยุดไหมครับเนี่ย ไม่หยุดขายตลอดเลยทุกวัน อ๋อ ระวังคนสาดน้ำนะ <laughs> โอเคครับ
โจ๊กใหญ่ใส่ไข่ค่ะ
คือปกติแล้วนะครับผมจะเอาไมค์เนี่ย มาจ่อปากตลอดนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็คือผมไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะครับ ก็คือผมเอาสามารถที่จะมาเหน็บไว้ตรงนี้ แล้วก็พูดไม่ต้องเสียงดังอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า มันตัดเสียงรบกวนจากสิ่งที่อยู่รอบตัวผมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับมาดูหน้าตาของโจ๊กหลังสถานีรถไฟอำเภอหนองโดนนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับ กับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆหลังจากที่ทานเสร็จแล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเดินดูตลาดทางด้านหลังนะครับ ของสถานีรถไฟหนองโดนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เสียงรบกวนเนี่ยรถทางรถไถวิ่งผ่านนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เสียงรบกวนเยอะมากนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะต่อไปนี้ผมก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องในเรื่องของ เสียงรบกวนอะไรอีกแล้วนะครับ <laughs> อร่อยครับ
ไม่มี สูงเรื่องทางบ้านเราใคร
ถึงว่าที่เขาขายดีจังนะครับท่านผู้ชม ใช้ได้เลยอร่อย มีเจ้าเดียวในหลังสถานีรถไฟหนองโดนนะครับท่านผู้ชม เสร็จสิ้นจากภารกิจการกินโจ๊กแล้วนะครับ ก็จ่ายตังค์นะครับท่านผู้ชม นะครับ อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูตลาดในส่วนของหลังสถานีรถไฟหนองโดนนะครับแล้วก็ไปดูประสิทธิภาพของในเรื่องของการเสียงรบกวนนะครับของไมค์ DJI MIC 2 ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าในคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องพาเพื่อนๆนะครับไป บุก รีวิวที่นู่นที่นี่ที่นั่นมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าในเรื่องของเสียงรบกวนเนี่ยมีอยู่แล้วยังไงก็มีนะครับเพราะว่า ร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ มีรถวิ่งผ่านมีเสียงเจียวจ้าวแน่นอนนะครับก็เลยจะต้องมาใช้ไมค์แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ผมคิดว่ามันน่าจะจบแล้วล่ะนะครับสำหรับไมค์ DJI MIC 2 นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองมาเดินบุกตลาดดูกันบ้างนะครับท่านผู้ชมว่าเสียงรบกวนที่ดังๆเจียวจ้าวนะครับมันจะหายไปไหมครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ตลาดก็เริ่มวายแล้วนะครับแต่ว่า ในคอนเทนต์ของผมวันนี้ครับผมต้องการมาทดสอบไมค์ของผมนะครับว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ทางด้านหลังของ สถานีรถไฟหนองโดนนะฮะก็มีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายผัก นะครับขายหมูนะครับมีขายบอกว่า กับข้าวเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ตลาดวายแล้วนะช่วงนี้ตลาดวายแล้วเนาะ ครับตลาดนี้มีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
ตั้งแต่ตี 5เลย
ตี 5จนถึงช่วง
ช่วง10 โมง
10 โมง อ๋อครับ ท่านผู้ชมดูนะครับเวลาที่ผมสัมภาษณ์นะครับกับ คนที่อยู่รอบข้างผมนะครับเขาจะคุยกับผมโดยที่ผมไม่ได้เอาไมค์ไปจ่อปากเขาเลยนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงเขาหรือเปล่านะฮะ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางด้านเซเว่นนะครับนี่ก็ยังอยู่แถวโซนหลังสถานีรถไฟอยู่นะครับ ตรงนู้นยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปทางด้านนี้นะครับ
ใส่รวมกันมาแยก รวมไปเลยเป็นเท่าไหร่คะ 60 บาทจ้า
ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน ขายไก่ทอดนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวหมูทอดด้วยนะครับมีทั้งไก่ทั้งหมูนะครับแล้วก็ห่อละ20 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับขายดีเลยนะฮะลูกค้าเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปทางด้านนู้นกันบ้างนะครับ แล้วก็เดินกลับไปตำแหน่งที่ตรงร้านโจ๊กตรงนู้นนะครับ ตรงทางด้านนี้นะครับ ก็จะมี เป็น ร้านขายของชำนะครับเรียงยาวไปจนถึงตรงทางด้านนู้นเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เสียงรบกวนนี่คือเยอะมากบางทีผมต้องเบาเสียงผมหน่อยเพราะว่าผมเคยใช้ไมค์ตัวเก่าแล้วผมต้องมาตะโกนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เลย ชินกับการที่ต้องใช้ไมค์แบบนั้นแล้วก็ต้องมาตะโกนนะครับตอนนี้ผมไม่ต้องตะโกนอะไรแล้วนะครับก็จะพูดแบบปกตินะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะฮะ แต่ว่าจะสิ้นสุดแค่ ประมาณตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับสิ้นสุดแค่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราเดินกลับไปทางด้านนู้นดีกว่านะฮะ
เอกคะเนี่ย
ทำ YouTube ครับ
จ้า
รีวิวตลาดแล้วก็มาทดสอบไมค์ครับ ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองคุยกับแม่ค้าดูนะครับว่าเสียงที่ผมคุยกับแม่ค้าเนี่ยเสียงจะชัดแจ๋วไหมครับ ช่วงสงกรานต์นี่คือก็เปิดร้านปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรมาขายให้กับ คนทั่วๆไปบ้างวันนี้
ก็ช่วงสงกรานต์เขาก็จะทำบุญกันนะบางสกุล
ครับผม
ทำบุญสงกรานต์ก็จะมีดอกไม้แต่พอเทศกาลปุ๊บดอกไม้ก็จะขึ้น
ครับ
เกือบเท่าตัว
อ๋อ ก็คือป้าขายดอกไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนะครับก็ค่ะ แต่ว่า ในส่วนของไปทำบุญนี่คือ ไปทำบุญ
เขาจะบังสกุลให้คนเสียชีวิตแล้วอ่ะคนตายอ่ะพูดง่ายๆ
บางสกุล อ๋อครับครับ
เขาจะมีประเพณีของเขาช่วงสงกรานต์นะ
ครับครับครับ <laughs> โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับเสียงที่ ไมค์ DJI MIC 2 นะครับทดสอบแล้วเป็นไงบ้างครับชัดแจ๋วเนาะ อ่ะก็ เสร็จสิ้นในเรื่องของการทดสอบไมค์ตัวใหม่ของผมนะครับกับDJI MIC 2 นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเสียงที่ชัดแจ๋ววันนี้ต้องลองมาเดินตลาดนะครับแล้วก็กับเสียงที่วุ่นวายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเจี้ยวจ้าวเสียงรถเสียงอะไรหลายๆอย่างนะครับเนี่ย ตอนนี้คือผมพยายามพูดนะครับพยายามพูดจะทดสอบดูซะว่า เสียงของผมมันจะชัดกว่าไมค์ตัวเก่าผมหรือเปล่านะครับ โอเค คึกคักมากๆเลยนะครับ ตลาดที่นี่นะฮะแล้วก็ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะจากกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับในช่วงสงกรานต์สังเกตที่เสื้อผมใส่มาเนี่ยก็จะเป็นลายดอกนะครับเป็นลายดอกแล้วก็เป็นเสื้อที่ใส่เพื่อต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับที่จะมาถึงนะครับช่วงประเพณีสงกรานต์นะครับ โอเควันนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคอนเทนต์ต่อไปจะเอาไมค์ตัวนี้มาใช้อีกเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะมีเสียงที่ชัดเจนให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกันอีกอย่างต่อเนื่องนะฮะโอเควันนี้ Subscribe ไลค์แชร์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ